สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะพี่กุ้งนะคะ จะมาทำฟักทองค่ะ เห็นไหมคะเหลืองอารามเลยค่ะ มีทั้งเมล็ดมีทั้ง เนื้อใสของเขาด้วยนะคะนี่เนื้อเยื่อค่ะเห็นไหมคะแฟนคลับ มีทั้งเมล็ดแล้วก็เนื้อเยื่อของเมล็ดฟักทองนี่เป็นสมุนไพรไทยที่ใกล้ตัวมากเลยนะคะ สีเหลืองสวยมากเลยค่ะ <coughs> วันนี้พี่กุ้งเช้านี้แล้วก็เที่ยงเย็นพี่กุ้งจะมารับประทานฟักทองค่ะ เพื่อลดน้ำหนักแล้วก็เพื่อสุขภาพให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรงดีขึ้นนะจ๊ะ เห็นไหมคะนี่คือสดๆเลยนะคะนี่ถ่ายทำคลิปให้กับแฟนคลับที่น่ารักทุกท่านได้เข้ามารับชมนะคะ แล้วก็พี่กุ้งจะมาพูดถึงประโยชน์ฟักทองนะคะเนื้อฟักทองนี่นะคะเขาจะเป็นออกสีเหลืองนะคะ ก็แล้วก็มี เขาจะ มีสารสีเหลืองตัวหนึ่งนะคะสามารถต่อต้านสารอนุมูลอิสระได้นะคะ ในตัวฟักทองตัวนี้นะคะจะช่วยในการไม่ให้เราเกิดโรคมะเร็งนะคะโรคหลอดเลือดหัวใจตีบนะคะแล้วก็โรคความดันเบาหวานค่ะโอ้โหสรรพคุณเขาดีมากนะคะแล้วก็หาซื้อง่ายราคาไม่แพงจ้าสดค่ะแล้วเราสามารถเอาเมล็ดเข้ามาปลูกได้นะคะแฟนคลับนี่ค่ะพี่กุ้งจะซูมไปใกล้ๆนะคะเห็นไหมคะเมล็ดเขาเห็นนะคะนี่ เนื้อเยื่อเขานะคะเนื้อเยื่อเขานี่ก็มีประโยชน์แล้วก็เมล็ดเขานี่ก็มีประโยชน์เราอย่าทิ้งนะคะเมล็ดเขาเนี่ยเราเอาไปตากแดดผึ่งแดดเอามาอบได้ทานได้บำรุงสุขภาพให้แข็งแรงดีขึ้นเนี่ยค่ะ ดูสิคะนี่พี่กุ้งแกะเรียบร้อยแล้วนะคะเห็นไหมคะแฟนคลับที่น่ารักลูกใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยค่ะเห็นไหมคะ นู่นเห็นไหมดูใกล้ๆจ้าอีผมฟักทองครับ <laughs> เล่นกับฟักทองเลยค่ะแฟนคลับ <laughs> นี่นะคะเป็นสมุนไพรใกล้ตัวนะคะ สุดยอดจริงๆเลยนะคะแฟนคลับนะเขาจะมีธาตุอาหารสูงมีวิตามิน A นะคะมีฟอสฟอรัสนะคะมีแคลเซียมมีวิตามินซีนะคะรวมทั้ง เนื้อแป้งของฟักทองเรานี่นะคะเขาก็จะมีเนื้อชั้นในนะคะยังช่วยสามารถเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายของคนเรานะคะให้กับบางคนอ่อนแอกลับมาแข็งแรงนะคะแล้วก็ให้ร่างกายไม่อ่อนแอเจ็บป่วยได้ง่ายนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะในเนื้อฟักทอง ทานได้นุ่มอร่อยหวานนะคะมีกลิ่นสมุนไพรนะคะและยังช่วยฟื้นฟูนะคะกล้ามเนื้อของเรานะคะเวลาเราออกกำลังกายนะคะและจะทำให้เราไม่อ่อนแอนะคะ แล้วก็ ฟักทองเนี่ยยังสามารถมีธาตุโปรตีนสูงนะคะมีแคลเซียมสูงและช่วยให้บำรุงสมรรถภาพทางเพศชายและเพศหญิงอารมณ์จิตแจ่มใสไม่เป็นโรคซึมเศร้านะคะ นี่นะคะแข็งแรงมากกล้ามเนื้อเราก็จะแข็งแรงสำหรับคนที่เป็นเกี่ยวกับไขข้ออักเสบลองทานฟักทองบ่อยๆนะคะแต่ถ้าเราทานบ่อยมากเกินไปตัวเราจะเหลืองนะคะเหลืองเหมือนฟักทองเลยค่ะเราก็ทานสักอาทิตย์หนึ่งสองครั้งหรือ3ครั้งก็พอนะคะแต่ถ้าทานเกือบทุกวันนี้ผิวเราจะเหลืองเหมือนฟักทองนี่เลยค่ะพี่กุ้งเคยรับประทานประมาณ1อาทิตย์นะรับประทานฟักทองนี่นะคะโอ้โหผิวนี่เหลืองเหมือนฟักทองบางคนก็ถามว่าพี่กุ้งทำไมออกเหลืองจังเลยเพราะเวลาเราทานอะไรลงไปทุกอย่างอยู่ในร่างกายของเราเขาจะบ่งบอกจากภายนอกเลยนะคะ นี่ค่ะสรรพคุณเขาดีเยี่ยมมากๆเลยค่ะแล้วยังสามารถชะลอความแก่ชะลอเหี่ยวย่นตามร่างกายนะคะบางคนอายุ30 อัพขึ้นไปหรือ40 อัพขึ้นเนี่ย ทุกอย่างผิวพรรณเราก็จะไม่เต่งตึงเหมือนเดิมค่ะแต่เราไม่ต้องวิตกกังวลนะจ๊ะนี่เราเจอสมุนไพรฟักทองนะคะ นี่ค่ะจะรักษาผิวพรรณเราให้มีน้ำมีนวลลดริ้วรอยผิวพรรณเราก็จะสวยงามนะคะโดยเฉพาะเขาจะมีวิตามินซีช่วยป้องกันไม่ให้ผิวของเราเหี่ยวย่นได้ง่ายก่อนวัยนะคะนอกจากนั้นนะคะฟักทองยังมีวิตามิน A ที่เราทราบกันอยู่แล้วว่าสามารถช่วยบำรุงสายตานะคะเหมาะในเรื่องสายตาให้เราเซลล์ในดวงตาเราไม่เสื่อมเร็วรอบดวงตาก็จะไม่หมองคล้ำนะคะ ให้ดีขึ้นนะคะและสิ่งสำคัญเนื้อฟักทองเนี่ยถ้าเราได้รับประทานเข้าไปในร่างกายยิ่งสามารถช่วยลดอาการปวดเมื่อยตาม เข่าปวดหลังปวดเอวปวดบั้นท้ายนี่นะคะ ได้อย่างดีและประโยชน์ของ ฟักทองเนี่ย เขาก็จะสมบูรณ์นะคะวันนี้พี่กุ้งนะคะมาต้มนี่นะคะในซึ้งเนี่ยนะคะเรารับประทานไม่ยากนะคะแฟนคลับพี่กุ้งก็เดี๋ยวพี่กุ้งเปิดฝานี่โอ้โหดูสิคะแฟนคลับที่น่ารักทุกท่านนี่ล่ะค่ะทานเช้าทานเที่ยงทานเย็นเพื่อสุขภาพลดน้ำหนักได้ดีนะคะนี่ร้อนๆยังเดือดๆอยู่เลยค่ะนี่หม้อซึ้งอย่างดีอันนี้พี่กุ้งจะรับประทานทั้งเปลือกเลยนะคะเพราะเราเอามาล้างน้ำด้วยน้ำเกลือด้วยนะคะเปลือกนะคะเราก็มาล้างจุ่มแช่ไว้สัก ครึ่งชั่วโมงจากนั้นมาเราก็ทำความสะอาดเราก็ทานได้ทั้งเปลือกสรรพคุณเขาดีทั้งเปลือกทั้งเนื้อในทั้งเมล็ดเลยนะคะไม่ต้องทิ้งเลยนะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะนี่เดี๋ยวพี่กุ้งก็ใกล้จะสุกแล้วค่ะไม่เกินอีก10 นาทีนะคะพี่กุ้งก็ ส่วนนี้ก็ยังดิบๆอยู่นะคะเราก็เก็บฝานเข้าตู้เย็นได้ค่ะแฟนคลับส่วนเปลือกของเขานี่นะคะนี่แฟนคลับที่น่ารักทุกท่านเปลือกของเขานะคะเห็นไหมคะเปลือกใหญ่นี่พี่กุ้งล้างด้วยน้ำเกลือนะคะแล้วก็ ทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงแล้วเราก็ เอามานึ่งได้กินได้ทั้งเปลือกทั้งเนื้อในแล้วก็เมล็ดเนี่ยเดี๋ยวพี่กุ้งก็จะเอาไป ตากแดดหน่อยนะคะ แล้วเราค่อยๆเอามาอบนะคะแล้วเราก็เอาเมล็ดข้างในเขามารับประทานได้นะคะสุดยอดเลยค่ะแฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านเห็นไหมคะ เนื้อฟักทองเนี่ยอยู่ในประเทศไทยเราเยอะนะคะแต่หน้าต่างประเทศก็น่าจะเยอะเหมือนกันนะคะเพราะว่าเขาปลูกง่ายแค่เราโรยลงดินนี่ก็ปลูกง่ายแล้วค่ะ สุดยอดเลยนะคะแล้วก็ประโยชน์ของเปลือกของเขานี่นะคะนี่ค่ะเปลือก ประโยชน์ของเปลือกนะคะของฟักทองนี่นะคะ ก็จะช่วยกระตุ้นนะคะถ้าเราได้นึ่งแล้วแล้วก็กินทั้งเปลือกสามารถ ให้กระตุ้นของอินซูลินนะคะจะช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดนะคะแล้วก็ช่วยป้องกันโรคเบาหวานนะคะแล้วก็สิ่งสำคัญบำรุงตับบำรุงไตนะคะช่วยบำรุงสมองบำรุงดวงตาให้ดีขึ้นนะคะ เวลาเรารับประทานนี่นะคะเราก็รับประทานทั้งเนื้อทั้ง เปลือกเขาเลยนะคะ ในเนื้อในของเขาพร้อมๆกันเลยค่ะสรรพคุณเนี่ยเขาดีเลิศมากเลยนะคะเพื่อประโยชน์เราไม่ควรที่จะทิ้งเลยนะคะเปลือกก็ไม่ต้องไปฝานออกนะคะแฟนคลับเดี๋ยวพี่กุ้งลองดูซิว่าตอนนี้เขาน่าจะสุกดีหรือยังเดี๋ยวพี่กุ้งขอช้อนแป๊บหนึ่งนะคะแฟนคลับนะ หรือเราเอามีดก็ได้ค่ะแฟนคลับว่าเขาสุกดีหรือยังนะคะพี่กุ้งจะเปิดให้ดูก่อน นี่ค่ะโอ้ยังอายร้อนเลยค่ะเห็นไหมคะแฟนคลับที่น่ารักนี่หน้าบ้านพี่กุ้งค่ะเห็นไหมคะเป็นธรรมชาติเราอยู่แบบธรรมชาติค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวพี่กุ้งจะลองดูนะคะว่าเขาสุกดีหรือยังพี่กุ้งใช้มีดดูนี่แหละค่ะถ้าเรารู้ว่าสุกแล้วนี่แหละค่ะแฟนคลับว้าวสุดยอดเลยค่ะนี่สุกแล้วค่ะแฟนคลับที่น่ารักเราพร้อมที่จะรับประทานได้แล้วพี่กุ้งนึ่งประมาณ20นาทีจ้าตอนนี้สุกแล้วค่ะนี่เห็นไหมเรารับประทานได้ทั้งเปลือกเลยค่ะแฟนคลับ เห็นไหมคะนุ่มเลยค่ะเห็นไหมคะว้าวอร่อยหรือจิ้มกับน้ำผึ้งนิดนึงก็ได้นะจ๊ะจะได้รสชาติที่กลมกล่อมหวาน นี่ค่ะแล้วก็นี่อย่าพี่กุ้งปิดค่ะปิดฝาเลยนะคะตอนนี้สุกดีแล้วจ้าเดี๋ยวพี่กุ้งจะรับประทานเดี๋ยวแฟนคลับทุกท่านมารับประทานพร้อมๆกันนะจ๊ะ ดูสิคะแฟนคลับสรรพคุณเขาดีเยี่ยมมากๆเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะเนื้อเยื่อหุ้มเมล็ดฟักทองนะคะนี่ค่ะเนื้อเยื่อเขาจะเป็นอย่างนี้แฟนคลับนี่เนื้อเยื่อของเขานะคะนี่ค่ะเนื้อเยื่อเราอย่าทิ้งนะคะบางคนที่ ถ้ามีหรือหกล้มหรือ ฟกช้ำนี่นะคะเราแค่เอาเนื้อเยื่อของเมล็ดฟักทองอ่ะโปะหน่อยนะคะโปะตรงที่เป็นแผลนะคะไม่เกิน20 นาทีนะคะก็จากนั้นก็เลือดที่มันฟกช้ำเนี่ยนะคะก็จะจางหายไปเนี่ยค่ะสุดยอดเลยนะคะ สรรพคุณเขาเนี่ยสุดยอดมากๆเลยค่ะ เนื้อเยื่อเขาเนี่ย แล้วบางคนถ้ามีอาการช้ำตามแขนตามขานะเราแค่เอาเนื้อเยื่อเมล็ดฟักทองเนี่ยโปะไว้เนี่ย หายแล้วก็บางท่านปวดเมื่อยตามร่างกายนี่นะคะก็ลองทำดูนะคะแฟนคลับนะก็ลองเอาเนื้อเยื่อเมล็ดฟักทองเนี่ยโปะเข้าไปแค่นั้นละค่ะแล้วจะรู้สึกว่าดีขึ้นและบรรเทาอาการปวดให้หายดีขึ้นนะคะไม่ทรมานส่วนเมล็ดเขานี่นะคะแฟนคลับส่วนเมล็ดฟักทองนี่นะคะ ก็ยังสามารถบำรุงปลายประสาทบำรุงดวงตาบำรุงต่อมลูกหมากโตบำรุงเพศวัยของเพศหญิงแล้วก็เพศชายให้ดีนะคะ และยังสามารถ ลดไขมันในเลือดแก้ พวกคนที่เป็นโรคเบาหวานความดันสูงนะคะโลหิตต่ำโลหิตสูงนี่ค่ะก็จะควบคุมระดับอินซูลินในร่างกายได้อย่างดีนะคะทุกอย่างสรรพคุณของฟักทองมีประโยชน์มากมายนะคะขอให้แฟนคลับทุกท่านลองมาทำดูสูตรนี้ไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ ง่ายๆส่วนเมล็ดถ้าเราจะเอาไปปลูกตามดิน แค่หว่านลงดินแค่นั้นก็เกิดแล้วค่ะส่วนยอดของเขาหรือดอกของเขาเราสามารถมาแกงใส่เห็ดได้นะคะ อร่อยจับใจเลยค่ะเป็นสมุนไพรแท้นะคะเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์และน่าทึ่งขอให้แฟนคลับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมพี่กุ้งก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขกายสุขใจร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนเลยนะจ๊ะ บ๊ายบาย